ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปวิดีโอของหยกแล้วนะครับ คลิปนี้หยกมา Reaction Behind the Scene ครับผม คลิปไวรัลที่ทาง NADAO ร่วมกับ Oppo นะครับ ที่เอา บิวกิ้น พีพี มาเล่นคือชื่อคลิปว่าอะไรนะ ลืมชื่อ ชื่อมันยาวอ่ะ อย่างอนดิเพื่อน กูไม่อยากเสียเวลา ไม่อยากเสียฟอร์มง้อ หยกทำ Reaction ตัวไวรัลตัวนี้ไปแล้วนะ เมื่อสัก สอง สาม สี่ วันก่อนจำไม่ได้ มีคนดูเยอะอยู่ พอมีการปล่อย behind the scene มา ยังไม่เปิดดูนะ เพราะวันนี้ตอนเขา launch มาอยู่ข้างนอก รู้สึกว่า อ่ะ เดี๋ยวทำ reaction ให้คนดูมากกว่า ถามว่าเราอยากรู้เชิง behind the scene ไหม เฉยๆแหละ แต่หลักๆที่ยังที่อยากดู เพราะว่าเราอยากดูความน่ารักของบิวกิ้นกับพีพีเวลาอยู่ด้วยกัน เวลา reaction ที่เขาเจอกันคุยกัน มันน่ารักมากแน่ๆ ก่อนเราจะไป reaction และดูพร้อมๆกันนะครับผมเดี๋ยวฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ รวมถึงฝากกด follow อยู่ทาง Instagram ด้วย ขึ้น Instagram ให้ตรงนี้เลย โอเคไปดูเลยครับ เปิดเสียงกัน
ลำไงแต่ที่มึงชอบทำอ่ะ
หืมโคตรบีโคตรพีพีเลย
วันนี้เราก็มาถ่ายไวรัลของ Oppo นะครับผม
ไปดูเลย
เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเหมือนกับเป็นเพื่อนสองคนที่เป็นรูเมทกันอะไรเงี้ยครับเหมือนอยู่กันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็เหมือนกับว่าจบมาแล้วทำงานแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ทางพีพีเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นคนแบบขี้งอน นี่เพื่อนสนิทผม
ฮึ
เราเป็นรูเมทกันตั้งแต่มหาลัย
อ๋อ ก็คืองอนแม่ เราก็เริ่มใส่เนื้อหาเข้าไปว่าเออเนี่ยทั้งสองคนเราลองให้มันเป็นวัยทำงานดีไหมก็เลยเลือกอาชีพเชฟทำขนมกับเป็น art di ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะมีแบบ costume แล้วก็การเปลี่ยนฉากที่เยอะมากต้องเปลี่ยนทรงผมตลอดเวลาแบบตื่นนอนก็อีกทรงบิวกิ้นก็จะแบบคาดหวีผมน่ารักน่ารัก
ฮึ
มีการเหมือนกับว่าเติม hairpiece ข้างหลังให้ให้แบบผมมันยาวลงมาเป็นรากไทรอะไรเงี้ยมีเหมือนทำทำต่างหูอะไรเงี้ยครับทำต่างหูแบบหนีบ
หรืออย่างพีพีอย่างเงี้ยเป็นชุดทำงานก็จะเป็นชุดกุ๊กอันนี้ก็คือตัดมาใหม่ก็รู้สึกว่าเออน่าเรียกอยากเห็นพีพีแบบเป็นเชฟทำขนม
ที่จริง character ในเรื่องก็จะเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยต่างจากบิวกิ้นบิวกิ้นก็จะเป็นแบบวาดรูปเป็นคนแบบ
เฮ้ยพี่เป็นเชฟ อาร์ตจะเยอะหน่อย
สกปรก
มองมันตามรอยจนถึงมาร์คแดง
จะไปหยุดที่ mark แดง
จนมันหยุดพี่ดึงลงมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นของมันเองเดี๋ยวมัน save ตัวเอง โอ้กลับดึกแล้วเนี่ยเหลือเท่าไหร่ใหญ่แล้วเรา อาบน้ำดีกว่า
ซีนนี้ในนั้นโคตรดีเลย
โอเค แล้วก็มองเป็นนางร้ายโอเค
เดินเหยียบไปเลยเออ
บ่ายๆมันอึน
โอเคแอดเต็มเลยเนี่ยเนี่ยสามตัวมั้งเห็นแบบ
สมองมึน
พอมาถึงเตียงปุ๊บมันก็เห็นกางเกงก็แบบหน้ามันหน้ามันจะอ้วกเลยแล้วก็แบบ หมอเราแต่เรียกเป็นครับ
ใช่
ตอนเปิดประตูห้องน้ำไม่ต้องเปิดกว้างมาก
อื้อหือเละขนาดนั้น
ตอนนี้กำลังถ่ายฉากเปิดเรื่อง ซึ่งต้องเป็นช็อตที่พีพี ขยะแขยงอีแบบกิ้งมานอนเตียงเราแบบสกปรกอะไรเงี้ย แล้วก็ดึงแล้วมันก็จะ freeze แบบหน้าพีที่แบบขยะแขยงมากตัวพี่ก็แบบไม่เคยทำ comedy อะไรเงี้ย ลองปรึกษากับพี่ตั้มดูว่าเออเราจะเล่ายังไงให้กล้องมันทำงานกับตัวบทไปด้วย เหมือนมันก็จะมีจังหวะที่กล้องค่อยๆเห็นอ้วกเห็นแผลอะไรเงี้ย การแบบเคลื่อนแบบปุ๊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 บอะไรเงี้ย มันก็สร้างความรู้สึกของเราให้มันดูตื่นเต้น ให้มันรู้สึกว่าแบบดูโชกขึ้น ดูโจ๊ะขึ้นอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ acting มันอาจจะปกติ
And action
จริง แล้วเนี่ยที่ทำนี่คือเค้กวันเกิดเลยนะใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด
เนี่ยยังกู ไป
กลับดึกเนี่ย ทะเลทลายใหญ่แล้วเรา เดี๋ยวทำห้องเลอะอย่างนี้
คัทอ่ะอยู่ไปไหน
Cut
คือที่จริงวันวันนี้ก็จะเล่นเป็นแนวแบบ
อืม
comedy หน่อยๆซึ่งซึ่งพีก็ไม่ค่อยถนัดมาก
ชุดนี้พี่พีน่ารักจัง
แต่ว่าบิวกิ้นเขาก็อาจจะถนัด
พี่อันเนี้ยมันต้องแบบมันไม่ใช่หัวแต่ว่ามันเป็น feel ต้องตัดอย่างเงี้ยต้องแบบ
โอ๊ยมึงเอาอะไรกลับบ้านนี่
อันนี้คือ inner
อินมาก
ต้องเล่นไม่ได้หงุดหงิด
ต้องเล่น ปล่อยวะ ฮะปล่อยวะ
ไปดิ
อืม
แบบกดงอนจริงเออแล้วกิ้งก็ดู take time แป๊บนึงแบบสักพักนึงแล้วเห็นว่าเออมันงอนจริงค่อยๆหยิบขึ้นมา
And action
แหมไปร้องเกะกับพวกมันอ่ะไม่ชวนกูเลยนะ
อ้าว พี่ชวนแล้วมึงก็ไม่ไปปะ
มึงก็ชวนกูก่อนดิ จะไปไม่ไปเรื่องของกูปะ
อืม
อ่า เดี๋ยวนี้ไปร้องเกะกัน หันไปเร็วแล้วจะไปเนี่ย เร็วๆเดี๋ยวมันปิด เร็วเออ เพื่อนอย่า ตั้งแง่มาตั้งแง่นะเว้ย เปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่นะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยมีข่าวบันเทิงด้วยข่าวบันเทิง
ชอบดีนั่นแหละที่ที่กูชอบเลย
สงสารเขาอะ
สงสารพ่อ พ่อบอกสงสารพ่อสงสารกู
พีพีงอน เหตุการณ์เป็นไง ไปร้องเกะแล้วเขางอนแล้วก็ต่อจากซีนตะกี้ครับแล้วก็มาเป็นซีนนี้ เหมือนชีวิตจริงอยู่พอประมาณนะดูทำตัวต่างตัวต่างตัว
อืม ชีวิตจริง
พี่บอลคะพี่บอล
ไร้สาระ หน่อย
ได้
หน่อย
โคตรชีวิตจริงเลยอะ
ดราม่ามาก ดูเลยวะ อะไร
เฮ้ย ระนองระยองยะลา ซีเชลซีเชลไปเลยซีชอ
ชัดค่ะ
เฮ้ยผ่านเลยว่ะเรื่องเลย
เรื่องนี้คือคนเขียนบทอะคือพี่เบบี้ไมล์พี่เบบี้ไมล์คือพี่ชายชั้นหนาวก็จะไปเจอพี่เว็บเลยแล้วก็เล่นตลกกันไปแบบลองโยนกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเออถ้าพีพีจะงอนบิวกิ้นเราจะเล่นอะไรกันดีอะไรเงี้ยหรืออย่างพีพีรำแล้วก็บอกว่าก็รำไงรำแบบที่มึงทำอ่ะแล้วพี่เว็บก็คิดมันเป็นไอเดียที่แบบมึงคิดได้ยังไง
ซีนนี้ตลกดี
ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย ชักช้าทำอะไรที่มึงชอบทำอ่ะ
แล้วก็ ตลก กิ้นก็พอเปิดประตูมาเปิดมาแล้วงง แล้วก็ดูมันรำแป๊บนึง มึงทำอะไรเนี่ย เออ
<laughs> ซีนนี้น่ารักเกิดกับตลกดีนะ
ทำอะไร
ลำไง ชักช้าลำอะไรแบบที่มึงชอบทำอ่ะ
ปวดหัว เป็นไข้
โอเค แอดเจอเดียว
ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พา
Power of the friend Power of friend
อย่างหนังสั้นเนี่ยมันก็จะพูดถึงความรู้สึกของแบบ power of friend มันจะพูดเรื่องของการส่งคลิปงอหรือเรื่องของการถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออเราก็นึกถึงแบบฟังก์ชันกล้องหน้ากับกล้องหลังมันถ่ายพร้อมกันฉะนั้นในเฟรมเดียวกันอ่ะมันจะเป็นการแบบภาพมันจะผ่าครึ่งอ่ะถ้ากลางเรื่องที่ตัวละครมันทะเลาะกันแล้วเราหาอะไรมากั้นอ่ะแล้วเราถ่ายเฟรมที่เหมือนแบบมีเส้นแบ่งว่าต่างคนต่างอยู่คนละมุมแต่อยู่ห้องเดียวกัน
ข้างของผมอ่ะมันคือรูปป่าที่เหมือนกับว่ามันจะปูมาตั้งแต่ตอนต้นว่ามันเป็นรูปเหมือนผลงานชิ้นโบแดงอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนของฝั่งพีพีมันจะเป็น background ที่ค่อนข้างเหมือนหรูหราแบบอลังการอะไรเงี้ยฮะ
ทำอะไรครับ ก็ พอเราย้ายมาฝั่งนี้เดี๋ยวผนังมันต้องย้ายมาฝั่งนี้เพราะว่าเรามีแผ่น
ทำหลายอย่างพร้อมกัน
แผงกั้นอันเดียว ก็ย้ายไปย้ายมาเหมือนซิทคอม
ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ทำหมด
พี่หอยพี่หอยโอ๊กเพิ่ม
ก็พอพอเหมือนแบ่งแบ่งกันสองสองข้างใช่ไหมฮะเหมือนตัวผมก็จะเหมือนส่งคลิปวิดีโอที่เหมือนกับว่าใช้ฟังก์ชัน
Dual View Video ของ Oppo เนี่ย
เราส่งคลิปที่เหมือนกับว่าเราถ่ายในในเวลาที่เขางอนเพื่อเพื่อที่จะไปง้อเขาในในซีนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขายของเก่ง
โอ๊ยมึงส่งอะไรหนา
<laughs>
เหมือนกับว่าเขาเขาก็จะแบบเฮ้ยแบบส่งมาแล้วก็รำคาญแล้วเหมือนกับว่าทำขนมอยู่แล้วเหมือนปาตะกร้อแล้วก็จะมาโดนไอ้ไอ้ฉากแล้วมันก็จะเป็นรูซีนสุดท้ายก็เลยเหมือนเป็นเป็นการคุยกันผ่านรูผ่านรูที่เป็นรูทะลุของของฉากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างหนังสั้นเนี่ยมันก็จะพูดถึงความรู้สึกของแบบ power of friend มันเหมือนแบบเป็นพลังงานดีๆ อันนึงที่แบบว่าเออมันมันไม่ใช่แค่เพื่อนปกติ แต่ว่ามันคือเพื่อนสนิท
Boyfriend Boyfriend
มึงกูไม่ได้ตั้งใจอ่ะกูขอโทษ
ซีนนี้โคตรดีเลยนะ
ไม่เป็นไร
ยิ้มแล้ว
ถ่ายมึงตอนไม่งอนบ้างก็ดี
ส่วนเรื่องงานอ่ะถ้ามึงไม่หยุดพัฒนาตัวเองอ่ะเดี๋ยวก็มีงานดีๆเข้ามาหามึงอีกนะ พอ
ในในยามที่เราท้อแท้หรือในยามที่เราผิดหวัง มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่คอยให้กำลังใจคอย support เรา แล้วคอยพาเราดึงขึ้นไปให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีชีวิตเดินหน้าต่อไป เพื่อนคนนั้นที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้เออมันเหมือนนี่แหละมันคือแบบ power of friend นะ
ขายของเก่งมากเลยนะ
ก็ถ่ายไว้ดีดิ
โอเค จบเลยครับ สิบนาทีกว่าๆ เราก็เห็นน่ะ เราพอตั้งแต่เอาจริงหยกเห็นตั้งแต่ตอนที่ไวรัลมันออกมาครั้งแรกครับ แล้วก็ลงว่าเป็นพี่บอส เป็น director เป็นผู้กำกับ งานมันต้องออกมาดีแหละ แล้วบวกกับหลักๆคือมีบิวกิ้นพีพีซึ่งสองคนเขาเล่นละครเล่นซีรีส์ได้ดีมากอยู่แล้วอะเขามีฝีมือในการแสดงสูงขนาดนี้ดังนั้น มันไม่ไม่แปลกที่ตัวไวรัลที่ออกมาก่อนหน้านี้คลิปตรงนี้เห็นปะ คนดูเยอะมากๆ แล้วก็ มันดูน่ารัก มันมีความบิวกิ้นพีพี ที่เราเห็นตอนที่เขาไลฟ์หรือออกรายการอะไรก็ตามหรือมีไวรัลคลิปอื่นๆที่ออกมาเป็นความน่ารักของคนสองคน เราชอบที่ ความเป็นธรรมชาติของสองคนนี้ ยิ่งเห็นใน behind the scene เนี้ย เห็นความเป็นธรรมชาติ เห็นที่ไปที่มา มันยิ่งรู้สึกว่าแบบ ทีมนาดาวค่อนข้างจะแบบทำงานออกมาได้ดีมาก รวมถึงนักแสดงทั้งบิวกิ้นและพีพีก็ทำมาได้ perfect อย่างที่พูดทุกคลิปที่มี พี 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 คือความสวยงามของโลกใบนี้เว้ย ผ่านไปเท่าไหร่เราคิดว่าบางทีมันอาจจะมีดาราหรือมีคนใหม่ๆเดินเข้ามา move ในวงการหมุนๆเข้ามา ตั้งแต่ เอ่อ พูดไงดี ตั้งแต่แปลรักฉันด้วยใจเธอจนถึงทุกวันเนี้ย ผ่านมาหลายเดือนละ ก็ยังไม่มีใครมาล้ม ความสวยงามของพีพีได้เลยจริงๆ เราก็รออยู่ว่ารู้สึกเดือนมัสมั้งที่แปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองจะออก ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมใครยังไม่ดูตัวไวรัลของ ตัวนี้ที่ NADAO X กับ Oppo นะครับ ที่ใช้ บิวกิ้น กับ พี พี มันกลดำเนินเรื่องเนี่ย ไปหาดูได้เลยนะครับ ใน นาดาว Bangkok แล้วก็อย่าลืมมาดูหยก Reaction ด้วยนะครับไงฝากกด subscribe ช่องช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนนะครับ อย่าลืมใส่แมสตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ดูแลตัวเองกันนะครับ Take care ครับผม Bye love you นะครับ